มันเรียงไงเขามาเซามันหวานไปนะ
มันอร่อยดี
แต่ก็แต่ก็
ขออนุญาตประสานพิธีการบนเวทีก่อนนิดหนึ่งครับ
ครับผม
เราจะเริ่มหมอลำเราเพิ่มเริ่มสักกี่โมงครับ
สามทุ่ม
สามทุ่ม
ครับผม
ที่ที่คุยกันให้ให้ประธานข่าวเปิดสักสัก
เปิดก่อน
ช่วงไหนดีฮะสองทุ่มครึ่งเลยหรือยังไง
ได้ได้สองทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบก็ได้ครับ
เอาครับทีนี้ก็รำรำเรียกวิญญาณด้วยนะครับ
หลังหลังจากหลังจากเปิดงานเขาก็เรียกวิญญาณครับ
จะเปิดแล้วครับหลังจากเปิดแล้วตอนนี้นักแสดงที่จะรำเรียกวิญญาณนี่เราพร้อมแล้วนะครับยังไง
พร้อมแล้วครับผมได้อยู่นะครับอ่าเท่ากับเปิดงานเลยครับเขาพร้อมแล้วตอนตอนนี้มันซ้อมได้แล้วครับสามารถเบาได้เลย
อ๋อไม่คือผมขออนุญาตมาเคลียร์ก่อนเนาะ
ได้ได้ครับ
แล้วเวลานี่ทางท่านผู้มีเกียรติขึ้นด้านหลังตรงนี้เลยหรือยังไง
ใช่ครับขึ้นนี่แหละเขาเขาขึ้นหลังเวที
บ้านเรามาโดนเมืองเพื่อนเนี่ยเพื่อจะมาหอดหลังเวทีเนี่ย
ส บ่ เขาต้องยางอ้อมบ่
เออ
เอามองนี่เพิ่นเปิดให้อยู่มันทีนี่พี่นี่นี่ไงเข้าเข้าตรงนี้ก็ได้นี่
ครับนี่แล้ว อ่าโอเค
อยู่ขวามือเนี่ยมันเพิ่นเพิ่นเงียบไม่ถ่ายอยู่เดียวไปยังเปิดงานเรียบร้อยแล้วยังค่อยสิปิด
มาขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม
ขึ้นนี่ก็ได้ครับ
อ่าโอเค
ครับผม
เดี๋ยวมาประสานตอนนี้ดนตรีพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วทุกระบบพร้อมแล้วครับ
จากวันนี้เดินเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
มือขึ้นนี่เล่นอยู่เอามือขึ้นเขาเล่นใจ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อำเภอใดครับเลย
เออทุ่งเขาหลวง
อ๋อครับแล้วก็มานี่เลย
มานี่เลยสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบ
แล้วพรุ่งนี้ไปไหนต่อ
มืออื่นสิไปป้าติ้วยโส กะไกอีกคือกัน
เมื่อกี้จากอำเภออะไรนะ
เมื่อคืนนี่เล่นอยู่ทุ่งเขาหลวง
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด มืออื่นสิไปป้าติ้วงานเง่าไปเรื่อยๆป้าติ้วแล้วบ่แม่นขึ้นไป สกลบ่ ไปเรื่อยๆครับไปสกลแล้วก็สิต่อลงบึงกาฬแล้วก็สิมาอุดรแล้วก็สิมาศรีสะเกษ งานเง่าฮอดเดือน
ผมมีวางเจ้ามือเลย
บ่มีว่างจักมือ
ปฏิบัติลูกชายอีกสามเดือนข้างหน้านี่ติดตัวมาได้นี่ตัวผมนี่
จะต้องจะต้องจะต้องเว้า จะต้องหาคิวเป็นเป็นปีครับ เป็นปีต้องได้ฤดูกาลหนา
ทีมงานทั้งหมดกี่ชีวิต
มันสามสามร้อยกว่าอยู่ครับ เบื้องหน้าเบื้องหลัง
อย่างนี้อย่างนี้เราเรากลางคืนเราเล่นตลอดแล้วก็พักผ่อนกันบนรถเนาะกลางวัน
คนขับรถแน่คน ใช่ครับ
เดินทางตลอดความเร็ว
หมอลำ เขาได้สอดแกงอยู่ตัว ตั้ง
โอ้ยบ่ต้องไปบอกต้องไปเรื่องนี้
บ่ต้องไปเว้าแม่นบ่
เออ
คือกันจะทางใดก็คือกันละติ
เท้าผมเพิ่นใส่มันหลุดต่อไปอย่าง
แต่ว่าก็บ่ค่อยตีกันดอกบ่ค่อยตีกันดอกนะอยู่เพราะว่าหมอลำหมู่จังซี่ผู้เฒ่าเพิ่นมานั่งฟังหมอลำเด็กน้อยมันสิเกรงใจแต่เป็นเวทีคอนเสิร์ตนี่ก็บ่แน่เลยคือกันเวทีคอนเสิร์ตซึ่งมีแต่วัยรุ่นเต้นนี่สิก็เอากันดีอยู่อันนี้หมอลำหมู่เฮาก็สิมีผู้เฒ่ามานั่งฟังลำ
เดี๋ยวได้ไงอีกสักพักหนึ่งผมพาท่านผู้มีเกียรติมาที่นี่เลย
ได้ครับได้ครับ เข้ามาเลยก็ได้เด้ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วผมขอบคุณครับครับผม ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับเดี๋ยว หาเวทีตอนนี้พี่น้องเขาหลายแล้วครับ พี่น้องเขาหลายแล้ว พี่น้องทางนี้ต้นหมากสิเป็นลีเกครับ
แต่เราอาจจะอดออก
กับพี่ยังก่อนคนอื่น
ครับ
บ่ค่อยมีหมอลำใหญ่มาปานไหนเงี้ยเด็กจังไหน เพราะตั้งนี้บ่ค่อยได้มาลำ